สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สวัสดียามเช้าของวันศุกร์สดใส เป็นกำลังใจไปให้ทุกคนทุกคนนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังออกงาน เหมือนเหมือนกันกับหัวหน้าจร๊ยและตาต้าและทีมงานค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ภารกิจช่วงเช้า This is a คือ โอ้ ถังถังถังน้ำมัน ใช่ไหม หรือว่ามันคืออะไรหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่อ่าอ่าหลังหลังของเจ้าโกเบสีฟ้าที่เขาตัด ใช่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 แต่เจะเพิ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรือถังอะไรยังไงหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะคะทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าเราก็จะดูการเคลื่อนย้ายของหัวหน้าจร๊ยนะคะ ภารกิจเป้าหมายของวันนี้คือเอ่อต้องลากเจ้าเจ้านี่ไปไว้ข้างนอกให้ไกลหน่อยนะเจ้าคะเพราะว่าไอ้ยายแม่สลิงค่ะจ้า เอาเคลียร์เลยเหรอคะ เอาเคลียร์ค่ะ โอ้ โอ้ โอ้อุ้ยหนักพอควรนะทุกคน อุ้ย มันจะไปบี้ของเขานะ ระวังนะว้ายได้ยินเฮียบอกว่าเขาจะมาเอาวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่เขาจะมาเอามาเอาเจ้านี้น่ะ <laughs> ตาตาบอกว่ามาเอาดาก มาเอาดากเจ้าโกเบสองร้อยแมนบอโกเบสองร้อยแมนบอเอ้ยเบาถึกแน่พิษแน่ด้วยค่ะทุกคนค่ะ เอาเฮ้ยสลิงหน่อยขาดปืดเลยแสดงว่าหนักแห้งอยู่เดี๋ยวนี้อืมเจทูอ้าวไม่รู้ถามสิไปเอ้าสงสัยหัวหน้าจะดัน จะดันไอ้ส้มเทเลอร์ไอ้ส้มเทเลอร์คันนี้เคยขนรถเกี่ยวนะทุกคน เออ ขนรถเกี่ยวหัวหน้าขับอ่ะ มันจะยกยก <laughs> เพราะว่ารถเกี่ยวมันก็หนักเนาะ ตัวนี้มันก็จะเล็กๆหน่อย อืมอ้าวว่ากันไป ดันมา ดันมา ตาต้า อ่ะอ้าวอุ๊ยอุ๊ย เอา เอาประคับประคองมามันถึงนะตานะ เอามันถึงนะ อย่าให้มันเข้าป่านะ ว้าว <laughs> โอ้ยเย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 ย โอ้ยเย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 ย <laughs> โอ้สบายเจ๊ <laughs> เอาหมุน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 มานี่ดิ เอาหักหักพวงมาลัยมานี่ดิ เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ โอ้ อ่ะดันโมดันโมดันโม <laughs> อิว เอออ่ะ อ้าว เดิน เอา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  อย่าเยอะอย่าอย่าเดินเดียงดังเด้อ <laughs> เอา ว้าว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  ใส่ละหามอง หามองสกิดบ่ได้ติ หามองสกิดบ่ได้ ว้าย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 ว้าวว้าว ว่าแล้วว่าแล้วว่าเด้อเดียงดังว่าแล้วนี่ละ เอ้ยเอาเอาเอา ไอ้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 ยังกันดิยังกัน ยังมาอีกมาอีกมาอีกเอา มาเลยมาเลยเอา เข้ามาเข้ามา มาเออโอ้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  โอ้ ตาตาว่าปันมาหมุนเลยปะนะนี่เอา บ่แมนแค่มาหมุนล่ะ เอา ตั้งลำมันตรงๆวะนะ โอ้ย พาตาตาบันเทิงแต่เศร้าเลย แม่ต้องเอาอันนั้นออกน้ำบ่แม่นติ นั่นไง อามน่ะบออามอามมันมีอามอยู่ในป่าน่ะล่ะ เออ
ไม่ได้ล้าง
บ่ได้ล้างดาก ตา ตาตาบอกว่าบ่ได้ล้างดากอีแคท
แล้วยางมันไม่
ไปใส่อีกละ เราต้องเอาเจ้านี่มา เพราะว่าเฮียบอกว่า ต้องยก ต้องยกอาร์ม เนี่ยอยู่ในป่านี่แม่พี่น้องบ่แม่นป่าหญ้าเด้อป่าเหล็กคักๆเด้อนั่นน่ะเห็นบ่สีฟ้าอ้อยสีเหลืองๆอ่ะ นั่นน่ะ นั่นแม่อันนั้นก็เหล็กเด้อนั่นนะโกดังนั่นก็นั่นก็แม่นเพราะว่า อ่าเพิ่นว่าเฒ่าแก่ว่าเพิ่นเพิ่นสิมาเก็บ มาเก็บเศษเหล็กแล้ว โอ้มีหลายมุมหลายหมองค่ะพี่น้องคะ โกดังเหล็กนี่หลายอีหลี เอาเอาเป็นว่า เอาเป็นว่ามื้อนี้เฮาสิต้อง ยกตัวนี้ออกมา ออกมาไว้ให้เพิ่นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดงานเดี๋ยวบ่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 ได้ออกมายกให้เพิ่นเดี๋ยวล่ะค่ะแม่นบ่เนาะ อืมโอ้ยมื้อนี้อันอันอันเจ้าไข่ลานสะอาด สะอาดสุดสวยด้วยฝีมือของตาต้าหัวหน้าช่วยฉีดนิดนึงนะคะทุกคนค่ะสะอาดเอี่ยมอ่องเจ้าไข่ลานวันนี้ ปนะ หัวหน้าถอยดากมาเลยบ่ เมื่อ ว่าแม่นสิลืมว่ายกอามบ่เนาะ อันบ่บ่ได้ยกอามนี่ออกให้เพิ่นบ่ บ่ได้ยกอันนี้ติ หมู่บ้านเฒ่าแก่ว่ายกอันนี้นะบ่แม่นบ่
โอ้เขายังบ่มาเอา
เขาสิมาเก็บเศษเหล็กมื้อนี้ได้ยินว่ามื้อวานน่ะเพิ่นว่าเขาสิให้เขามาเก็บเอาอันนี้
การรถเข็นใช่ไหม ตรงเนี้ยมันไม่โดนอะไรหรอก
แล้ว เพราะว่าเฮียขายเศษเหล็กออกทั้งหมดเลยตัว ค่ะ เออ ว่าผลงานตาตาอีกนะ ว่าผลตาตา
อันเนี้ยเขายังไม่มาเอาเขาให้ดึงอันนั้นออกมาไว้ เอาตรงไปไหมนี่ ฮะ ตรง นั่นตรง ตรงเก่า กำลังใช่ไหม เอาไว้ในแมคโครน้อยเลย เอาเลย
มาเอาไว้ไปเหรอ
ไว้ในห้องเลยไหม
อ่ะไปเข้าสิออกไปเฮ็ดเวียกแล้วเด้อค่ะทุกคนค่ะไปไปน้ำกันเด้อไปเฮ็ดเวียกน้ำกันเด้อมื้อนี้เฮาสิแก้ดินหม่องเก่าล่ะค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาเล็งให้แล้วงานหม่องนั้นเพราะว่าเฮาสิเก็บแต่งสระเพิ่นให้แล้วในมื้อนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนำเด้อ เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋าเพราะว่า งานน่ะเฮาก็มีอีก อีกหลายงานอยู่น่ะพี่น้องค่ะที่ท่าเฮาน่ะ แม่นเฮ็ดงานก็สิบ่ทันนั่นน่ะพี่น้องค่ะอันผู้เพิ่นเจ้าของที่เพิ่นย่านฝนเพราะว่าถ้าฝนตกมันสิเอาดินออกบ่ได้แม่นค่ะเพราะมันเป็นสีเอาเอาฮ้อนๆ โอ้ยบัดยามเว้นพี่น้องเอ้ยฮ้อนแฮงเอาแฮงค่ะอือเอาไป ไปแล้ว สิไปบ่อใส่โทหกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อึบ อึดเอาอึดเอาไปเอาอึด ไปแล้ว อึบคนน่ะ คนน่ะไป สิไปทำงานแล้วเด้อพี่น้องที่น่ารักจ๋า เดี๋ยวเฮา เดี๋ยวเฮาจังสิไปพ้อกันอยู่บ่ออีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งว่ามื้อวานขุดไปได้หลายปานใดแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งสิมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ที่น่ารักได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าการทำงานของหัวหน้าจร๊ยไปปานใดไปฮอดใดมื้อนี้ส่งสีสิแล้วบ่ถ้าแล้วนี่ก็ถือว่าบุญภาวาสนาส่งบักคักเลยเด้อพี่น้องค่ะแม่นเออเอาไปอีกอัน เจ้าไข่ล้านกับสิภาพแขน ออกเติมน้ำมัน แล้วก็เตรียมตัวออกจากบริษัทแล้วไปะเดี๋ยวสวยๆเฮาจังมาพ้อกันอีกเด้อค่ะเด้อสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักจ้ะบ๊ายบายไปพร้อมเจ้าไข่ล้านจ้ะสวัสดีค่ะ